เหตุการณ์มันหงิกมาไง
อ๋อแบบ
มัน ตอนที่มันหิ้วของมาแล้วมันมาวางตรงนั้นปุ๊บแล้วมันก็หงายท้องลงไป
อืม
อ้าวเฮ้ยยังไงกันเนี่ยแล้วเราก็หิ้วของมาสองอันเนี่ย แล้วมันก็หงายท้องมาแล้วก็อุ้มมา แล้วก็อุ้มมาแล้วก็มาวาง ให้นอน นอนแล้วหงิกปูนวดหนูหน่อยแล้วก็งัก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 บอกไปกินเบียร์ทำไมเนี่ยขวดเบียร์ยังอยู่อยู่นู่นน่ะ
อ๋อ
ให้ตังไป150บอกไปซื้อเหล้าให้ปู่ที
อ๋อ
แล้วมันก็ไปหายไปเลยแล้วกลับมาก็หิ้วนี่มาหิ้วมาแล้วหงายท้องหงายท้องแล้วเราก็อุ้มมาแล้วเราก็นวดให้บีบให้แล้วยกสองขาแล้วก็เขย่า เขย่า
อืม
นึกออกไหม
ครับครับ
เขย่าเนี่ย
หลังจากนั้นอาการเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็คลายไปหน่อยนึง มันก็คลายหน่อยแต่มือมันยังหงิกอยู่แล้วก็บอกว่า ดัดนิ้วมันดัดมาแล้วก็ให้มันนอนราบใช่ไหมก็ เอาตูดทับไว้
อืม
ทับไว้มันก็แลดูดี แลดูดีปั๊บ
ก็อาการก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเราก็อยากให้ ทีนี้ปูน้ำหน่อยปูข้าวหน่อย แล้วก็บริการอย่างดี
อืม
แล้วเอาไงเอาน้ำ
แล้วเสียชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
มัน เยี่ยวแตก
อืม
เยี่ยวแตกแล้วก็
อืม
มาเกาะเรานะ
อืม
ปูนวดหนูหน่อยลูกปวดฉี่ ปวดฉี่มันก็เดินไปดิมันเดินได้เนี่ย
อ่า
แล้วมันก็เกาะอยู่งั้นน่ะ เกาะ แล้วแต่มึงเว้ยกูก็ง่วงเหมือนกันน่ะตีสองตีสามแล้ว ตีสองตีสามแล้วไอ้หาเราก็ไม่ไหวเว้ยมึนด้วยเมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คุณลุงรู้สึกยังไงครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่
ไม่รู้สึกอะไรเนี่ยรู้สึกสบายสบาย
ตาย อืมรู้สึกเสียใจกับการ
ไม่ มันไม่ใช่ลูกใช่หลานเรานี่ แล้วก็มันอาศัยอยู่แล้วเราก็ อาบน้ำอาบท่าให้ทาแป้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยผมเผ้าแล้วก็หวีให้ เราทำให้อยู่2 วันเต็ม
ก็ถือว่าเราช่วยเขานะ
ๆก็ช่วยเขาไงแมวมาหาหมามาสู่เรายังดูแลได้ฮะและนี่มนุษย์แท้ๆใช่ไหมเราก็ทำได้
เราถือว่าช่วยเขาใช่ไหม
เราทำเราไม่รังเกียจอะเราไม่รังเกียจ ก็ประนอมที่ขายปลาขายกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเข้ามาเขาก็ซื้อข้าวผัดมาให้
ครับ
นะแล้วก็ป้อนให้
ก็คือก็เลี้ยงดูเขาไปจนถึงวินาทีสุดท้าย
ก็ใช่ไง ก็ป้อนเข้าไปเป็นไง อิ่มยังยังอ้าปากอ่ะมา แล้วแมงอมอยู่นะแล้วเราก็ก้มไปก็แมงเป่าพรวดออกมาหมดเลยหัว <laughs> เราก็ขำไปเลยนะแล้ว กินไป พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งประนอมเขาก็ซื้อโจ๊กมาให้ มากินโจ๊กนะแล้วตกคืนก็